สะอาดสะอ้านแล้วก็เรียบร้อยดี
เมืองฮุ่ยเจ๋อ เมืองแห่งประวัติศาสตร์
ครับณเมืองโบราณฮุ่ยเจ๋อนะครับ ตอนนี้เรามาเดินอยู่ที่ลาน รู้สึกว่าลานกิจกรรมของเมืองนะครับ ตอนนี้เขากำลังทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ ตามมาดูนะครับ ครับ ก็จะมีสองคนนะครับที่เราเคยเห็น เมืองโบราณนะครับฮุ่ยเจ๋อนะครับ ก็ จะเป็นแหล่งเดิน ช้อปปิ้งกันนะครับ อันนี้เป็นแหล่งที่เมืองที่เขาอนุรักษ์ไว้นะครับ ก็จะมีผู้คนมาเดินกันมากมาย ตอนนี้เรามา เยี่ยม ทางฝั่งเมืองโบราณฮุ่ยเจ๋อนะครับ อันนี้เป็นบ้านดินนะครับ บ้านดิน บ้านสมัยโบราณของเมืองนี้นะครับ ก็มีอายุเก่าแก่มากนะครับ สองข้างนะครับ เขาจะอนุรักษ์ไว้นะครับ เวลาสร้างเมืองใหม่เขาก็จะสร้างอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็จะอนุรักษ์เมืองเก่าไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ครับนี่คือบ้านเก่า บ้านตระกูลหลิวนะครับ รู้สึกจะเป็น บ้านเก่าแก่ที่อนุรักษ์ไว้นะครับ บ้านตระกูลหลิวนะครับ ดูประตูครับ
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์อ๋อเป็นอาจารย์ครับ ตอนนี้เขาก็อนุรักษ์ไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นรถนะครับ โอเคไหม นี่นะครับ ก็ได้รับการซ่อมแซมให้อยู่ใน
บวกมาสอบความเย็นเด้อ
สภาพที่ดีนะครับ
ฉันก็ว่าไปเลยเด้อ